ทุกคนวันนี้เป็นวันเปิดโตของ จี เอ็ม ค่ะ จี เอ็ม เอาของนี้มาขายค่ะ นี่ นี่ เอาตัวละครตัวนี้มาขายค่ะ ตัวละครไหนก็ได้อะ จี เอ็ม ไม่จำกัดเลยนะ ไม่จำกัดวันเลย จี เอ็ม ใจดีมากบอกเลย เลยแล้วมีอันนึงอีกอันนึงนะ เป็นท่าเต้น นี่ไง นี่ไง เฮ้ย จี เอ็ม ก็ใจดีอะ จี เอ็ม ใจดีสุดๆ จี เอ็ม ใจดีมากๆ จี เอ็ม น่ารักมากเลยนะ ขอบคุณ จี เอ็ม ด้วยนะที่ส่งมา จริงๆ ขอบคุณ จี เอ็ม มากเลย อันนี้น่าจะเป็น skin ที่ เอ่อ จี เอ็ม เอามาขายนะ แต่ว่า จี เอ็ม น่ารักมากนะ ขอบคุณ จี เอ็ม ที่ส่งมานะ เออ ใช่ใช่แล้วก็เรื่องนี้คือไม่อยากบอกมาเลยนะคะว่า จี เอ็ม ไม่ได้ใจร้ายนะ ใช่ จี เอ็ม เอาท่านี้มาขายค่ะ เอาท่าแยงตูดไปหาใครเนี่ย เอาเอาตูดไปหาใครสรุป อ่าอันนี้ก็สวยนะ อ่า อ่ะ โอเคว่า จี เอ็ม น่ารักมากค่ะ จี เอ็ม ขอบคุณนะ ขอบคุณ จี เอ็ม บทสด
Mind is
ขอบคุณค่ะ จี เอ็ม
Don't let anyone tell you what you can do.
ขอบคุณ จีเอ็มด้วยนะ ที่ส่งมา ไม่เป็นไร เรานะคะมีโกโน่แล้ว เราก็รัก จี เอ็ม เหมือนกันนะ จี เอ็ม โคตรใจดีอ่ะ เออ ใจดีมาก โอ้โห ดูท่าขนาดนั้นแบนตูดเลย <laughs> ตูดแบนมาก โห จี เอ็ม ยังเอากางเกงปีกนกมาขายด้วยนะ ถ้างั้นไม่ธรรมดาเลยนะดู โห ไม่ธรรมดาเลย จี เอ็ม จี เอ็ม แบบใจดีสุดๆ ล่าสุดเลยอะ จี เอ็ม ขอบคุณ จี เอ็ม มากเลยนะที่ส่งมานะ ใครใครใครไม่เข้าไปวันเนี้ย เราเราเราได้รับวันนี้นะ เราได้รับวันนี้ นี่เป็น skin นะ อันนี้อะไรอ่ะ เป็นชุดของคนหรือเปล่า ของใครอ่ะ ของคนหรือของใครเนี่ย น่าจะของในตัวละครในเกม Free Fire อ่ะเออ น่าจะคนของคนหรือว่าของใคร เออไอตัวเนี้ยแหละ ชอบอ่ะ อืมแต่งานแม่งเลย แล้วกลับคืนมาอีกนะ โอ้โห ตัวนี้ก็เสื้อสวยมากเลยค่ะ จี เอ็ม จี เอ็ม ทำไม จี เอ็ม ทำเสื้อสวยมากเลยค่ะ จี เอ็ม เสื้อสวยมากเลย เสื้อแบบเสื้อที่ จี เอ็ม ใส่เนี่ยเออทำไมไม่มีใครให้รหัสเราเลยอะอยากได้เพชรป่ะด้วย เพราะไปเล่นอันนี้ ห้าครั้ง อันนี้สิบครั้ง นี้น่าสิบห้าครั้ง อันนี้ห้าครั้งเองนะ ก็ได้บัตรตู้อีโวมาแล้วนะ จี เอ็ม ก็ใจดีเกิน ใจดีสุดๆล่าสุดแล้ว จี เอ็ม ใจดีมาก ขอบคุณ จี เอ็ม นะ รัก จี เอ็ม นะ เพราะว่า จี เอ็ม แบบเอา เอาของดีๆมาขายตลอดเลยนะ แต่ว่าถ้าถ้าแจกฟรีไปหลายๆวันเลยนะ บอกเลยว่ามีคนส่งจูบให้แน่นอน <laughs> ใครที่เป็น จี เอ็ม นะ รัก แน่นอนนะ เราเราแบบ โอ้โห จี เอ็ม โคตรน่ารัก มาแล้วก็มาทำอะไรรู้ไหมเต้นแดบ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 อ่ะอีห่านี้มันก็ได้เหมือนกันแหละอ่ามันมีเหมือนกัน มันมีเหมือนกันน่ะเราอยากได้ชุดจัง <laughs> แต่ตัวนั้นมันทำอะไร เร็วๆๆดูนี่สิ สวยงามเหลือเกิน